โอ้สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ มาพบกับผม TJ SUN นะครับ นี้เราจะพาเพื่อนไปดูเกี่ยวกับ เชือก กันไฟ เชือกกันหมูป่านะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูกัน โอเคเนาะไป let's go ก็นี้นะครับ เราก็ได้ทำการ ดักเชือกหมูป่านะครับ นี่คือกระแสไฟทั้งนั้นนะครับ นี่ครับเราก็ ทำการต่อ ช็อตแน่นอนครับ ถ้าจับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ เราไว้ในนั้นเนาะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมจะเอาก้อนหินลงกัน แป๊บนะครับ ก็นี่นะครับเราก็ ใช้ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ G and U นะฮะ แล้วก็มีขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ทำการติดตั้งนี่ครับเห็นไหมกระพริบ ตึบตึบตึบแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับถ้าเราจะเปิดจะปิด แล้วก็เชื่อมกับกระแสไฟ อันนี้คือการ ไม่ให้แบบว่า เขาเรียกอะไร กระแสไฟฟ้าแบบ ไปในที่อื่นนะฮะเพื่อให้มันอยู่ แล้วก็ติดกับ นี่ครับ เราให้ดูแบบย่อยๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เนี่ย ถ้าที่บ้านทำอย่างนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับ การหมูป่าการ วัวกาควายได้เลยเนาะ นี่ครับ แล้วก็เอาก้อนหินวาง อันนี้คือ การหมูป่านะครับ การหมูป่า การเพื่อไม่ให้หมูป่ามากินส้มของเรานะครับ ส้มของเราก็ ออกลูกเต็มที่แล้วนี่คือเชือกนะครับ ไม่กล้าจับเลยเหล็กนี่ช็อตหมดนะครับ ก็นี่ครับ ก็ช่วงนี้เป็น เดือน กันยายนแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่10แล้วนะครับ ก็ส้มก็ ใกล้สุกเต็มทีแล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศวิวข้างล่างนะครับ ก็ เราก็ ส้มตรงนี้ รู้สึกว่าจะตัดเดือน10ปลายเดือน10นะครับ นั่นก็คือตุลาคมนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะ โอเค นี่คือเชือกกันหมูป่านะครับกันเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เพื่อไม่ให้มันไอ้นั่นนะครับ ถ้าเราไม่ทำพันกับเทป นี้มันก็ไฟก็จะไม่ลุกนะครับ นี่คือการเชื่อมระหว่างเรามัด เห็นไหม ต่าง เราก็ใช้เหล็กนี่ครับ ทำเป็น <coughs> สังเกตเชือกนะครับ มันก็จะมีเหล็ก เอ้ย สายกระแสไฟ เห็นไหม จะมี เขาเรียกอะไร สายอลูมิเนียมผสมกับเชือกอยู่ ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ทำงานหลายอย่างครับ ก็เด็ดส้มออก ลูกที่มันไม่ดีบ้าง <coughs> แล้วก็ทำหลายอย่างนะครับ แล้วก็นี่ครับ เรา ทำผ้าเมืองจีนแล้วนะครับ เราใส่ผ้าเมืองจีนไปแล้วเรียบร้อย ผ้านี้คือ ส้มจะอร่อยนะครับ ส้มจะอร่อย แล้วก็ ส้มจะ สีผิวของส้มนี่มันจะสวยแล้วก็เนียนนะครับ เพื่อ นี่คือประโยชน์ของมันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมี คุมหญ้าได้ด้วย คุมไม่ให้หญ้ามันขึ้นเร็วนะครับ สังเกตนะครับ ที่ไม่มีผ้าเมืองจีนครับ หญ้า อันนี้เขาพ่นเสร็จแล้วนะ นี่ไม่ใช่แปลงของเรานะครับ นี่ครับ แล้วก็มัดเชือกกันเรียบร้อยแล้วเนาะ เห็นไหม ที่ คลิปก่อนๆที่ผม ไอ้นั่นให้ดู เดี๋ยวผมจะมามัดโชว์เชือกให้ดู เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู ส้มที่ตัดเร็วที่สุดในฟาร์มทาจิรินะครับ ส้มที่ ตัดช่วงแรกๆของฟาร์มทาจิรินะครับ ช่วงเปิดฤดูกาลเลย เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนไปดูว่า หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะเหตุใดถึงเราต้องตัดก่อนแล้วก็ก่อนเพื่อนๆนะครับ หลายไร่ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู อันนี้คือส้มผ้ามาเลจีนนะครับ เป็นส้มที่อร่อยแล้วก็หวานที่สุดเลยนะครับผม เป็นส้มของส้มญี่ปุ่นนะครับ ผิวของมันนะครับ โอ้โห เพื่อนดูครับ มันเนียนมากอ่ะ นี่คือลูกประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม ไซส์ L ไซส์ 2L นะครับ 2L 4L เลยเนี่ย โห ดู นะครับ ก็เราก็เอาไม้คงไม้ค้ำอะไรประมาณนี้นะ เพื่อไม่ให้มันโดนกับกระแสไฟ แล้วก็โดนส้มนะครับ เราก็ทำที่ดักหมูป่า ไว้หลายจุดนะครับ กระแสไฟฟ้า นี่ครับ เราก็จะอยู่กับป่าอยู่กับสวนนะครับ นะ สวยมากเลยตอนนี้พระอาทิตย์ โอเค เอาเป็นว่า แค่นี้นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ